กินวันที่หกไงตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะนะ พอดี พอตอนช่วงบ่ายไปก็ เหมือนเราขับถ่ายออกมาเนี้ย จะฉี่ออกมาเป็นสีเหลืองเลยนะเหมือนก็เหมือนกับไอของของเสียมันออกมา เสร็จแล้วพอนั้นก็ พอกินได้สักวันสองวันก็คือ ปกติอะอาการจะปกติมันก็ จะฉี่ออกมาปกติ จะฉี่ขาวเลย ตอนแรกมันจะออกสีเหลืองหน่อย สีเหลืองแบบข้นๆน่ะ พอกินได้สัก สองวันสามวันก็ดีขึ้น อาการแน่นท้องก็ทุเลาลง ทีนี้แบบ ผิวพรรณนี่นะ เหมือนเราไม่ต้องทาโลชั่นอะ ผิวมันจะชื้นขึ้นมาตลอดเลยอะเหมือนเราทาโลชั่นนี่แหละ ทีนี้ กินแล้วเออเขาก็บอกว่าดีเนาะแฟนก็ไปทา แฟนก็ใช้เหมือนกันเอาไปทาเหมือนกัน แกเป็นเหมือนแผลแผลที่ศีรษะ พอแกทาได้สักวันสองวัน มันก็แห้ง แบบหายหมดเลยอ่ะ ทีนี้ก็แกก็เลยใช้ตลอดเลยอ่ะ